โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลิปแรกสามคู่เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาทุ่มครึ่งฟุตบอลอาเซียนครับรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับทีมชาติเวียดนามจะเปิดสนามมีดินในกรุงฮานอยรับการมาเยือนของทีมชาติไทยครับเวียดนามเนี่ยรอบรองชนะเลิศเอาชนะอินโดนีเซียมาด้วยประตูรวมสองต่อศูนย์นะครับคืนวันนี้ปาร์คฮังซอครับเตรียมส่งผู้เล่นตัวหลักประตูอย่างดังวันลำนะครับเกมรับมีเกวงงอกไฮตรงกลางเป็นโดฮุงดุงนะครับมิดฟิลด์กัปตันทีมครับแนวรุกก็นำโดยเหงียนกวงไฮและเหงียนเทียนลินนะครับที่ซัดไปแล้วห้าประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ครับในขณะที่ทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศเอาชนะมาเลเซียมาด้วยประตูรวมสามต่อหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเกมนัดที่สองที่ธรรมศาสตร์นี่เราถล่ม สามศูนย์ เลยครับมาโนโพกิ้งปกติไม่ค่อยจะเปลี่ยนทัพนะครับดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่ประตูยังเป็นกำพลครับแบ็คขวาเป็นสุพนันแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของสัสลักษณ์เหมือนเดิมคู่เซนเตอร์เป็นพันษากับกฤษดากาแมนนะครับด้านกลางเนี่ยก็มีสารัตธีรทรครับแล้วก็แนวรุกก็น่าจะยังเป็นเอกนิษฐ์บดินทร์นะครับแล้วก็ในรายของพีรดลฉ่ำรัศมีก็ถือว่าเล่นได้ดีครับก็มีโอกาสลงตัวจริงต่อเนื่องแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาครับนัดที่แล้วโดนเปลี่ยนออกมีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าก็น่าจะผ่านความฟิตลงเล่นตัวจริงได้นะครับทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันในนัดชิงชนะเลิศในรายการนี้ต้องย้อนไปปี สองพันแปด นะครับเกมแรกเนี่ยปรากฏว่าเวียดนามบุกชนะไทย สองหนึ่ง ที่ราชมังคลาครับเกมที่สองที่มีดินไทยบุกไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทำให้ตอนนั้นเนี่ยไทยแพ้ในนัดชิงนะครับเวียดนามได้แชมป์ครั้งแรกส่วนล่าสุดก็คือการเจอกันครั้งที่แล้วในรอบรองชนะเลิศครับปรากฏว่าไทยก็เขี่ยเวียดนามตกรอบนะครับเอาชนะด้วยประตูรวมสองต่อศูนย์ครับแน่นอนก่อนเกมเล่นในมีดินในกรุงฮานอยเขาก็ยกให้เวียดนามเป็นต่อนะครับแต่ว่าฟอร์มของไทยต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะครับคือผมมองว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยเริ่มเจอทีมที่เขาชอบแล้วนะครับแล้วก็วิธีการเล่นของไทยเนี่ยแน่นอนครอบครองบอลครับในขณะที่เวียดนามการเล่นในบ้านเนี่ยเสียงกระตุ้นเสียงเชียร์ในมีดินพวกเขาได้เปรียบแน่ครับแต่ผมมองว่ามาเจอกันชั่วโมงนี้ไทยก็ดีมากๆครับดังนั้นเนี่ยการที่เวียดนามเป็นต่อบอกเลยครับซื้อสองมุมเชียร์ทีมชาติไทยครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์ไทยนะครับ ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูฟุตบอลลีกของตุรกีครับกาลาตาซารายทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฮาเทสปอร์อันดับสิบหกกาลาตาซารายสามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกถล่มเฟเนบาเช่ สามศูนย์ นะครับเคเลมโตโคลูมิรอตราชิก้าข้างหน้าเป็นมาโรอีกาดี้ครับเจอกับฮาเทสปอร์มีสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออันทันยาสปอร์มา ศูนย์ศูนย์ นะครับต้องฝากความหวังไปที่กองหน้าอย่างเบอร์ดุกยาวดีรัมครับฤดูกาลที่แล้วกาลาตาซารายชนะ สองหนึ่ง ในบ้านแต่ว่าคืนนี้ก่อนเกมเป็นต่อเยอะนะครับเพราะว่าเป็นจ่าฝูงแล้วก็ฟอร์มเนี่ยชนะมาเจ็ดเกมติดผมว่ากาลาตาซารายเดินหน้าต่อไปครับประตูแรกมาไวไหลแน่ครับเชียร์กาลาตาซารายสองประตูมีครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงนะครับไปที่ลาลิกาสเปนเซลตาบีโกอันดับสิบหกจะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลอันดับหกเซลตาสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเอลเช่ หนึ่งศูนย์ นะครับสามแนวรุกฟรังโกซาบี้ ยาโกอาสปาร์ตแล้วก็ยอเกลาเซนเหมือนเดิม เจอกับเบียร์เรอัลนะครับ ยี่สิบเจ็ด แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านโค่นเอาชนะเรอัลมาดริดมา สองหนึ่ง นะครับ ตัวเจ็บเอเตียนกาปูกับโจนี่โลเซลโซครับ ตัวหลักที่เหลือเนี่ยก็ดานิเอลปาเรโคคุมตรงกลางนะครับ แนวรุกซามูเอลชุกวูเอเซ่เยเรมี่ปีโน่ข้างหน้าเป็นเคราดโมเรโนนะครับฤดูกาลที่แล้วเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านเซลตาครับ ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันใกล้เคียงมากนะครับ อย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มเบียร์เรอัลเนี่ยผมว่ามาเยือนแต่ก็ไม่ได้เป็นรองเลยครับ ชนะมา สาม นัดในลาลิก้าด้วยครับ ผมว่าด้วยฟอร์มเนี่ยวัดใจเรือดำน้ำสีเหลืองเบียร์เรอัลครับ จะบุกมาไม่เสมอก็ชนะเชียร์เบียร์เรอัลนะครับ สรุป สาม ทีมชอบทีมชาติไทย กาลาตาซาราย และเบียร์เรอัลครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย